สวัสดีครับ หลังคาเมทัลชีทน้ำรั่วซึมนิดหน่อยนะครับ ก็เลยจ้างช่างมาซ่อมนะฮะเขาซ่อมเรียบร้อยนะครับ เอาแผ่นสังกะสีมา ปะปะปะเรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยของผมซ่อมแล้วบ้านอื่นก็ยังไม่ซ่อมกันนะครับ เท่าไหร่นะฮะ บางหลังก็ซ่อมวิธีอื่น พอเขาซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เจอปัญหา ปัญหาคือหลังคาเนี่ยนะครับ มัน ไม่ลาดเอียง มันแทบจะเป็นศูนย์องศาเลย คือเรียบไปกับพื้นนะฮะ ก็ไม่ถึงกับเรียบนะฮะ ประมาณ สอง สาม สี่ องศาเท่านั้นเอง ห้า องศา เวลาน้ำมาแรงๆฝนตกนะครับ น้ำเข้าฮะ ซึมฮะ ไหลโจกเลยนะครับ ข้างล่างนะครับ นี่บนหลังคาชั้นสองครับ ก็ขึ้นมาดูแลหลังคาฮะ แต่ผมมีวิธีนะครับ หลังจากศึกษามาพักนึง ก็มาพบ ตัวนี้นะครับ เป็นเทปอุดหลังคานะครับ เห็นเขาใช้กัน ผมดูละมีหลายวิธีนะครับ แต่ผมลองวิธีนี้แล้วมันก็น่าจะโอเคด้วยนะครับ เริ่มต้นเราก็ไปซื้อเทปก่อน ตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะฮะ ซื้อไทยวัสดุครับ เสร็จแล้วก็ แกะเทปนะครับ นี่ก็ไม่ยาวนะครับ ก็ประมาณ สาม เมตรนะฮะ ก็พอแกะปุ๊บมันก็เป็นเทปกาวนี่แหละนะครับ ดึงกาวออกนะ อย่างเงี้ยนะครับ ผม ตัดเท่าที่ต้องการนะครับ ตัดเท่าที่ต้องการ ผมทำเป็นชิ้นๆนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ ทำเป็นชิ้นๆก็ เดี๋ยวก็จะแกะกาวนี้ออกนะครับ แล้วก็แปะเข้าไปจบครับ น้ำไม่เข้า น้ำต่อให้น้ำไหลเข้ามาแรงๆก็ไม่เข้านะครับ จากนั้นแผ่นนี้ครับ แกะออกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับ เนี่ยของหลักฐานนะฮะ ผมก็ใช้กรรไกรธรรมดาเลยนะครับ เคยถามร้านทำไงดี ตอนไม่เคยเห็นข้างในนะฮะ ว่าตัดสบายครับ ไม่ติดนะฮะ ไม่ติดอะไรนะครับ หรือใครถนัดใช้มีดก็แล้วแต่นะครับ มีคัตเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้กรรไกรฮะ เพราะ น้องเขาก็บอกใช้กรรไกรนะครับ เอาละผมตัดละต้องระวังนิดนึงนะครับ พอตัดแล้วเราก็แปะลงไปธรรมดานี่แหละนะครับ เรียบร้อยครับ แปะไปเรียบร้อย น้ำก็จะไม่เข้านะฮะ แต่ จะให้ดีกดเข้าไปนะฮะ มันเหมือนกับ กาวคือกลิ่นมันเป็น อ่า มันหนานะฮะ หนา แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ ก็กดเข้าไปเยอะๆนะครับ กดเข้าไปเยอะๆ ผมดูละน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ อย่าให้มันมีรูนะฮะ ผมก็ทำเป็นชิ้นๆนะฮะ เพราะว่ามันเป็นโค้ง รอยโค้ง เทปผมมันตรง ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นตรงนะฮะก็สามารถที่จะ ทาบไปได้เลยนะครับถ้ารอยของเราเป็นเส้นตรงนะฮะ ถ้าเป็นบริเวณนี้รั่วนะครับผมคงพาดยาวเลยนะฮะแต่พอดีว่าจุดนี้มันมีจุดที่ รูเล็กๆมันเข้าเนี่ยฮะมันไหลไปตามเนี่ยนะครับนิ้วสอดก็ได้เลยนะฮะ ก็พอดีช่างเขา เอ่อเขาก็ทำเป็นลาดไม่ลาดชันนะฮะ มันน้ำก็เลยตีเข้ามานะครับเข้าประจำฮะเข้าประจำนะครับ ก็ผมก็ ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้หลายเมตรแล้วนะฮะก็เป็นส่วนๆไปส่วนไหนที่คิดว่าน้ำไม่ลงจุดนู้นนะฮะผมก็ไม่ได้ติดนะครับเพราะว่ามันคงไหลตามปกติเพราะมันลาดชันนะฮะ ก็ จบเรื่องการรีวิวการซ่อมหลังคาบ้านกรณีน้ำรั่วซึมครับ สวัสดีครับ